ดีครับทุกคนอยู่กับผมจานเก้าเจ้าแห่งผี วันนี้ก็จะมารีวิวผีพรายสาหร่าย sniper สาวกฝั่งผีต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยครับทุกคน เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลย พอผมได้ลองเล่นผีพรายตัวนี้ รู้เลยว่ามันเกิดมาเพื่อแก้ทางสายวิ่งวนโดยเฉพาะ การโจมตีปกติจะเป็นการสร้างกระสุนวงจักรราเซนกันปาไปแบบระยะไกล ไกลมากโคตรพ่อโคตรแม่ไก่ <laughs> ตัวอย่างการโจมตีระยะไกลเนี่ย อาจจะเอามาให้ดูให้ไม่หมดนะครับทุกคน ให้ทุกคนดูเอาเองเลยก็แล้วกัน ถึงตีไกลจะเบาไปหน่อย แต่โดนบ่อยๆร้องอ้อยอ้อยแน่นอน ตัดมาที่ skill passive ตีติด slow สิบ วิติดต่อกันได้ถึง สอง ครั้ง แต่อย่าลืมทีเด็ดของผีพรายด้วย skill ulti ที่ทำให้ผีพรายอยู่ในสถานะบ้าคลั่ง คนที่อยู่ในระยะรอบตัวจะวิ่งช้าลง สิบ วิ แล้วยิ่งตีหนีดด้วย passive slow ด้วยแล้ว คนแทบจะคลานกันเลยทีเดียวครับทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งคนอย่าลืมพกน้ำวิ่งไวไว้ด้วยนะจ๊ะ skill เสริมที่ผมขอแนะนำก็คือลด cooldown เพื่อดึงศักยภาพของพรายคลั่งให้ถึงขีดสุด พอยิ่งวิ่งเร็วโอกาสเก็บ kill ก็ยิ่งมาก และ skill ดูด stamina ด้วยเพื่อบังคับให้อีกฝ่ายใช้ item แล้วก็วิ่งหลบ เจ็ดสิบสอง กับเราแบบวัดกันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างคนกับผี รับรองว่า meta นี้ผีพรายยืนหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวคร่าวๆกับผีพรายของผม เก้าง่ายในซี่ก็เป็นไงกันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.